ขอน้อมกราบคติธรรมคำสอน ครูบาอาจารย์ สวัสดีท่านผู้ฟังทุกท่านค่ะ วันนี้ขอนำเสนอในหัวข้อ คนมีกากบาทกลางฝ่ามือ ระวังตกต่ำ อับจน ชั่วชีวิต เรื่องราวที่ท่านผู้ฟังจะได้รับฟังต่อไปนี้ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังด้วยนะคะ ก่อนที่จะไปรับฟังเรื่องราวดีๆในวันนี้ ขอฝากทุกท่าน กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผู้จัดทำด้วยนะคะ ท่านผู้ฟังคะ ถ้าท่านเป็นอีกหนึ่งคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ทางครูบาอาจารย์ หมอดูทั้งหลายนั้น ได้เตือนไว้ว่า ให้ท่านอย่าได้พลาดพลั้งเพราะจะทำให้ชีวิตตกต่ำ การเงินขาดมือ อับจนชั่วชีวิต ไม่ว่าท่านจะหยิบจับอะไร ก็มีปัญหาติดขัดไปหมด แล้วมนต์ดำมืดคอยฉุดรั้ง ให้ชีวิตของท่านนั้นตกต่ำ และจะมีปัญหาสุขภาพเข้ามาเบียดเบียนในชีวิตเรา เปรียบเสมือนไฟนรกที่คอยแผดเผาท่าน และกัดกร่อนชีวิตท่าน ให้จมอยู่กับทุกข์ ทำอะไรก็ไม่เจริญรุ่งเรือง คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ก็คือ หนึ่ง ห้ามคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น พูดไม่ดีกับพ่อแม่ ไม่ว่าจะเป็นการตะคอกเสียงใส่ท่าน บ่นทั้งต่อหน้าและลับหลัง แม้ว่าพ่อแม่จะขัดใจ หรือไม่ได้ขัดใจท่านก็ตาม แต่ท่านก็อย่าได้ตะคอกเสียงใส่พ่อแม่ หรือด่าทอท่าน พูดไม่ดีกับท่าน เพราะบุพการีของท่านนั้นเป็นผู้ที่มีบุญคุณกับท่านมาก ถ้าท่านหลงพูดไม่ดี หรือด่าทอบุพการี ชีวิตของท่านจะตกต่ำไปตลอดชีวิต โดยกรรมที่ลูกกระทำกับพ่อแม่นั้น จะเป็นสิ่งที่กำหนดชะตาชีวิตของเราในวันข้างหน้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องหน้าที่การงาน นายจ้าง เพื่อนร่วมงาน หรือแม้แต่คู่ครองชีวิต ชีวิตของท่านนั้นจะมีความสุขหรือไม่ ขึ้นอยู่กับที่เราปฏิบัติต่อพ่อแม่ของเราด้วยทั้งสิ้นค่ะ สอง ห้ามคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ปลูกต้นไม้ หรือดอกไม้ทุกชนิดที่มีหนามเอาไว้หน้าบ้าน เพราะจะทำให้สิ่งดีๆ สิ่งที่เป็นมงคลออกไปจากชีวิต ยังคอยทิ่มแทง กระเป๋าเงินของท่านให้รั่วไหล ซึ่งเป็นเหตุให้ท่านเก็บเงินเก็บทองไม่อยู่ ไม่ว่าท่านจะหาเงินหาทองได้มาสักเท่าไหร่ ก็ต้องมีเหตุปัจจัยให้ใช้จ่ายออกไป ทำให้ท่านลำบากยากจนในที่สุดค่ะ และอีกอย่างหนึ่ง การปลูกดอกไม้ หรือต้นไม้ที่มีหนามไว้หน้าบ้านนั้น ยังจะเปรียบเสมือนเส้นหนามที่ทำให้ท่านมีโรคภัยไข้เจ็บ สุขภาพร่างกายไม่แข็งแรงอีกด้วยค่ะ สาม ห้ามเอากระเป๋าสตางค์ของท่านไว้ในที่ต่ำ หรือไว้ในที่สกปรก อย่างเช่น ใต้เก้าอี้ หรือใต้เตียง หรือหลายๆที่ในบ้านของท่าน หรือที่ที่คนจะพลาดพลั้งไปเหยียบได้ ที่ครูบาอาจารย์ห้ามนั้น ก็เพราะว่า เงินหรือกระเป๋าเงินของท่านนั้น เป็นสิ่งที่เป็นมงคล เพราะว่าเงินนั้นจะทำให้ชีวิตของท่านดีขึ้น สะดวกสบาย และสามารถแก้ปัญหาหลายอย่างในชีวิตของท่านได้ เพราะฉะนั้นเงินเปรียบเสมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คอยอำนวยความสะดวกให้ชีวิตของท่านได้ดีขึ้น และไม่มีปัญหาอุปสรรคในชีวิต ท่านจึงควรรักษากระเป๋าเงินของท่านให้ดี เอาไว้ในที่สูงๆ หรือที่ที่เหมาะสม และอย่าได้พลาดพลั้งให้ใครเหยียบ หรือเตะ หรือโยนกระเป๋าของท่าน เพราะจะทำให้เงินออกไปจากชีวิตของท่าน และท่านเป็นหนี้เป็นสิน และเงินทองก็มักจะขาดมืออยู่ตลอดเวลาค่ะ สี่ ห้ามรับประทานอาหารในงานศพที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องของตัวเอง แต่อย่างไรก็ตามท่านสามารถรับประทานอาหารได้หลังจากที่บ้านหลังนั้นเป็นบ้านเย็น ซึ่งหมายความว่าหลังจากที่ศพได้เคลื่อนย้ายไปทำพิธีทางศาสนาสำเร็จแล้ว แต่ถ้าศพยังอยู่ในบ้านอยู่ ขอเตือนเด็ดขาด สำหรับคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น ห้ามรับประทานอาหารเด็ดขาด เพราะจะทำให้ท่านหากินไม่ขึ้น ทำอะไรก็มักจะเป็นหนี้เป็นสิน และจะมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นในบ้านของท่าน จะมีเรื่องราวเกิดขึ้นกับญาติพี่น้อง หรือตัวของท่านเอง หรือคนใกล้ตัวของท่าน และอีกอย่างหนึ่งก็จะทำให้ท่านสุขภาพไม่ค่อยดีอีกด้วย มักจะมีโรคภัยไข้เจ็บ หรือมีสิ่งไม่ดีที่เป็นสิ่งอัปมงคลเกิดขึ้นในชีวิต เพราะฉะนั้นขอให้ท่านที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ จงระมัดระวังกันไว้ด้วยนะคะ ห้า ห้ามสาปแช่งคนอื่น ห้ามพูดไม่ดี ติฉินนินทาต่อคนอื่น เพราะเนื่องจากว่าคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เป็นผู้ที่มีบุญญาธิการมาเกิด ถ้าท่านอยากให้บุญเก่าของท่านส่งผลให้บารมีเดิมของท่านส่งผลต่อชีวิต ท่านก็ต้องอยู่ในคลื่นแห่งบุญ ทำตนให้พร้อมด้วยศีลสมาธิ และหมั่นสร้างบุญสร้างกุศลอยู่เสมอ และบุญเก่าบารมีเดิมที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาตินั้น จะช่วยเชิดชูและส่งผลต่อชีวิตของท่าน ให้ชีวิตของท่านนั้นเจริญรุ่งเรือง มีเงินมีทอง และประสบความสำเร็จในชีวิต แต่ถ้าท่านมีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ มักติฉินนินทา หรือสาปแช่งคนอื่นอยู่เสมอ ใช้วาจาสร้างปัญหาต่อคนอื่น บุญเก่าบารมีเดิม ที่ท่านเคยสร้างสมมาตั้งแต่อดีตชาติ ก็จะไม่ส่งผล และชีวิตของท่านก็จะตกต่ำ เพราะชีวิตของคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือนั้น เมื่อจะดีก็ดีกว่าคนอื่น เมื่อจะชั่วหรือเมื่อจะตกต่ำนั้น ก็จะตกต่ำกว่าคนอื่นเหมือนกัน เพราะฉะนั้นแล้ว คนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ ก็ระวังตนเอง อย่าให้พลาดพลั้ง สาปแช่งคนอื่น เพราะคำสาปแช่งที่ท่านพูดให้คนอื่นนั้น จะย้อนกลับมาเป็นการสาปแช่งตัวท่านเอง ในเมื่อเป็นแบบนั้น ชีวิตของท่านในชาตินี้จึงไม่เจริญรุ่งเรืองและตกต่ำค่ะ เพราะฉะนั้นจงระมัดระวังตัวท่านเองด้วย ข้อห้ามทั้งห้าข้อนี้เป็นคำเตือนจากครูบาอาจารย์และหมอดูทั้งหลายที่นิมิตเห็น ซึ่งคนที่มีเส้นกากบาทกลางฝ่ามือ หลีกเลี่ยงได้และไม่เคยทำ ชีวิตท่านนั้นก็จะเจริญรุ่งเรือง และมีแต่สิ่งที่ดีๆเกิดขึ้นในชีวิต แต่ถ้าชีวิตของท่านมักจะทำห้าสิ่งนี้เป็นอาจิน ชีวิตท่านก็จะตกต่ำไม่เจริญรุ่งเรือง แต่ยังไงถ้าท่านหลงผิดเคยทำสิ่งเหล่านี้ ก็ขอให้ท่านลดละและอย่าได้ไปทำอีกเลย เพราะชีวิตของท่านจะมีแต่สิ่งที่ตกต่ำอับจนค่ะ สำหรับวันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ หากท่านใดร่วมกดแชร์เรื่องนี้เพื่อเป็นสะพานบุญ ขอให้มีโชคลาภหลั่งไหลเข้ามาไม่ขาดสายด้วยเทอญ สาธุ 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 คลิปต่างๆจัดทำขึ้นเพื่อสืบสานและอนุรักษ์คาถาบทสวดมนต์ต่างๆ ความเชื่อคติธรรมคำสอนเพื่อนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวัน เสริมความเป็นสิริมงคลให้กับชีวิต และเป็นความรู้เพิ่มเติมให้กับคนรุ่นหลังหรือปัจจุบัน ขอให้ฟังหรือดูเพื่อเป็นความรู้ สิ่งไหนว่าดีนำไปใช้แล้วเกิดประโยชน์ในทางที่ดี ทางช่องเติมบุญชาแนล ขออนุโมทนาบุญด้วยนะคะ สาธุ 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 ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของเนื้อหาที่มาข้อมูลที่แนะนำธรรมะดีๆมาเผยแพร่เพื่อเป็นธรรมทานแก่ท่านผู้ฟัง ขอขอบพระคุณทุกท่านที่กดติดตาม กดไลค์ กดคอมเมนต์ และกดเข้ามาฟังคลิปนี้ค่ะ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าท่านคงจะได้รับประโยชน์จากเรื่องนี้ไม่มากก็น้อย นี่คือเรื่องราวดีๆที่เราได้นำมาฝากทุกๆท่านในวันนี้ค่ะ ผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ วันนี้เราได้นำสิ่งดีๆมาเล่าสู่กันฟัง ก็ถือว่าเราได้สร้างบุญสร้างกุศลร่วมกัน โมทนาบุญร่วมกันนะคะ ขอให้ทุกท่านประสบพบเจอแต่ความดี มีแต่ความสุข ไม่มีความทุกข์ และอย่าลืมเผยแผ่ธรรมะให้กับเพื่อนมนุษย์ได้ฟังกันนะคะ สำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ